ดูมากมายเต้นดังและดนตรีของไทยเขาเล่นอย่างไรจะเล่นให้ดูอ้าว แออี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 แอเอ้าตุมละตุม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 ละตุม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 ละตุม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 อ้าว ทิ้งละทิ้งขับทิ้งขับละทิ้งขับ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  ตูละตูตูอีตูละอีอูอีอูละอีอูอีอูอ้าว แออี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 แอละอีแออีแอ ถ้าไปแตะคนไหนห้องนั้นต้องลุกทำทั้งห้อง จำท่าเพื่อนได้ยังอ่ะ sample ท่าก่อน
เหมือนอัมพาตเลย
แจนละแจนแลนแจนแลนละแจนโอ้โหเอวมันต้องกระดกแบบงัดถังงัดเลยนะเอวอ่ะอันนี้จำท่าไว้ ตุมละตุมตุมตุ้มตุมอ่ะตุ้มตุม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 อ่ะ
ลองชักทางไหนดี
ชิงละชิงขับชิงขับไอ้นี่มันขัดจรวดหรือเปล่าวะเนี่ย
เอ๊ะมีอะไรกับกางเกง
หรือซักผ้า
ไอดอลผมเลยครับครู
ชิงละชิงขับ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 ซักผ้าซักผ้า
หมกมุ่น
อูละอีอูอีอูละอีอูอีอูละอีอูอีอูอ้าวอันนี้แอละอีแอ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  โอ้โหไอ้นี่มัน ขี้เดือนโดนน้ำร้อน
นะเป็นเหล่าพี่พวกที่มีพลังก้นคุ้งหมีรุนแรงมาก
เดือนโดนน้ำร้อน พร้อมไปแตะที่ใครห้องนั้นหันหน้าไปทางนู้น ห้องนั้นลุกทั้งห้องแล้วก็ร้องให้ดังที่สุดของห้องตัวเองเมืองไทยเราดีนะมีของดีให้ดูมากมายเต้นดังและดนตรีของไทยเขาเล่นอย่างไรจะเล่นให้ดูทั้งห้องเลยแต่ละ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 แล้ว ชิงละชิงขับชิงขับอัดเข้าไปอัดเข้าไป ชิงขับชิงขับ ชิงละชิงขับชิงขับละชิงขับชิงขับละชิงขับชิงขับอ้าวตูละตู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 ละตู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 ละตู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 ว้าว เออ อีแออีแอ ไม่รู้ละกูจะอูอย่างเดียวละ ไม่รู้ของใครไม่รู้กูจะอูอย่างเดียวละกูเก็บลง
ครูครับผมรีบ
อ้าว แอละอีแออีแอละอีแออีแอละอีแออีแอ เอ้าแออีแออีแอละอีแออีแอละอีแออีแอเอ้าของจริงอูละอีอูอีอูละอีอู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  ชิงขับชิงขับละชิงขับชิงขับละชิงขับชิงขับ ตุ้มละตุ้ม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  ของใครของใครของใครไม่สนลูกใครไม่รู้กูจะตุมอย่างเดียว
ครูคะหนูต้องการ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเลย